สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือ เทคนิคนะฮะหรือว่าขั้นตอนการปลูก ต้นพะยูงนะฮะเป็นพืชไม้เศรษฐกิจนะที่เรานำมาปลูกที่ บ้านสีฐาน ตำบลหนองบัวอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะฮะ จะขุดไม่ต้องลึกมากฮะ ไม่ต้องลึกมากเท่าไหร่ก็ ใช้ปุ๋ย นะฮะอันนี้ใช้เป็น ปุ๋ยสามหัวแดงนะฮะรองพื้น สามหัวแดงรองพื้นแล้วก็ขุดจริงๆก็ขุดให้ลึกกว่านี้นะฮะ ก็ได้หรือวางก็ได้นะวางขุดไม่ต้องลึกมากก็ได้มั้ยฮะ แต่นี่เรา เนื่องจากเป็นตรงนี้เป็นป่าธรรมชาติมีต้นพะยูงอยู่แล้วมีสวนยางนะมีธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะ มีสิ่งแวดล้อมที่ระบบนิเวศที่ที่โอเคอยู่แล้วนะฮะเราก็ ปลูกง่ายๆแบบนี้ฮะใช้ปุ๋ยสามหัวแดงรองพื้นแล้วก็เอาต้น พะยูงนี้ลงไปนะฮะอันนี้ที่ที่เราได้ ซื้อมาแล้วก็ไปรับมาจากศูนย์เพาะพันธุ์ที่จังหวัดนครราชสีมานะฮะปลูกที่บ้านสีฐาน อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะฮะ ปลูกง่ายๆแบบนี้ฮะคุณผู้ชม แล้วก็เอาดินลง นะฮะใส่ปุ๋ยรองพื้น เขี่ยดินลงง่ายๆครับ กดดินให้แน่น แค่นี้แหละครับ การที่กดดินให้แน่นก็คือ อ่า เพื่อเราปลูกใหม่ๆเนี่ยเรากลัวมันจะตายนะฮะกดให้แน่นเดี๋ยวมันจะเกิดอากาศลงไปช่วงเวลาไม่มีน้ำฝนนะฮะ แล้วก็เวลาฝนตกซึ่งพะยูงเนี่ยจะชอบน้ำนะฮะ จะชอบน้ำ ที่วันนี้ก็ปลูกไปประมาณสัก ตามทุ่งนาตามอะไรด้วยก็ปลูกไปหลายต้นแล้วฮะ ตามหัวไร่ไปนา อันนี้ก็มาปลูกที่สวนนะฮะอันนี้ปลูกต้นแรก ที่สวน ตรงนี้ก็มีอยู่สามสี่ไร่ฮะเดี๋ยวจะปลูกให้เต็มเดี๋ยวเราไปปลูก ต้นต่อไปนะฮะ